เฮ้เพื่อน วิวิ มาไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมองฉันแล้วเหรอ อืม อืม อืมขอกินหน่อยโอเคหยุดดิหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ไอ้ไก่ ไอ้เจี๊ยบไอ้เจี๊ยบ The FogBorn เป็นตัวละครจาก Minecraft Mod Horror The Man from the Fog ซึ่งเป็น mod สยองขวัญในเกม Minecraft นะ ตัวละครตัวนี้มี 25 Sprint Speed 100 Stamina แล้วก็ 30 damage ต่อหนึ่งการโจมตีความสามารถที่ 1 Foggy Stare ก็คือเมื่อทำการกดความสามารถนี้เนี่ย ตัวของ fogborn ในการผิวปากแล้วก็ยืนนิ่งๆนะ ใครก็ตามที่มองมาที่ fogborn ในช่วงเวลาเนี่ยจะถูกไฮไลท์เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็จะติดสถานะถูกไล่ล่านะครับ fogborn จะเพิ่มความเร็วของตัวเองเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็คลานไปไล่ล่าคนคนนั้นนะครับ ซึ่งในขณะนี้นะครับจะเป็นระยะเวลา 9 วิในการไล่ล่านะครับความสามารถต่อมา Thunder Warp เมื่อ fogborn ใช้ความสามารถนี้นะครับจะทำให้ตัวของมันนะครับล่องหน ซึ่งจะเพิ่มความเร็วให้กับ fogborn ขณะที่ล่องหนเป็นระยะเวลานานมากๆนะครับก็คือจนกว่า fogborn จะกดอีกทีเพื่อเป็นการออกจากความสามารถนั่นเอง โดยส่วนตัวเนี่ยนะผมมองว่าตัวนี้เป็นตัวที่เล่นยากมากๆ และที่สำคัญเลยก็คือมันเป็นตัวที่ ถ้าเกิดว่าเล่นเป็นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเก่งในระดับหนึ่งเลยนะคือเก่งเลยล่ะ เพราะว่ามันฆ่าคนได้ไวมาก คือถ้าเกิดว่าใครมองมาที่ fogborn เนี่ยคือเท่ากับว่าคุณเนี่ยเตรียมตัวตายเลยเพราะว่ามันแบบ มันเร็วอ่ะคือมันเป็นไปแทบจะไม่ได้นะที่คุณจะวิ่งหนีมันทันอ่ะในระหว่างที่ มันแบบเปิดโหมดสี่ขาก็คือโหมดคลาสไล่อะนะ แต่ว่าก็นั่นแหละครับมันเป็นตัวที่เล่นยากผมไม่แนะนำให้กับผู้เล่นใหม่นะแต่ก็ลองไปดูดีกว่าว่าในเกมจะเป็นไง Let's go มา เอาล่ะ เริ่มตาแรกกันดีกว่า ให้ดูซิโอ้นั่นไงคน เฮ้เพื่อนวิวิ มาไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมองฉันแล้วเหรอ อืม อืม อืมขอกินหน่อย โอเคเอาไอ้นี่ใครเนี่ยไอ้นี่ใครเนี่ยกลับมานี่กลับมานี่โหท่าวิ่ง ท่าวิ่งแม่งแบบ <laughs> ท่าวิ่งแม่งกวนโอยมากเอาลองเขาหันมาเฮ้ยเพื่อน อืม look at me bro โหมดเปิดโหมดสี่ขาได้เวลาเปิดโหมดจุ๊เหม่ง เปิดโหมดจุ๊เหม่งไล่ล่าเรียบร้อยโดนแดก โอ้ย คือด่านนี้ไม่ค่อยดีสำหรับตัวนี้เท่าไหร่นะพูดตรงๆมันยังไงล่ะไม่รู้ดิ ไอ้นี่ไอ้นี่ ไม่ไอ้เอ้ยทำไมนี่
หายตัว
teleport เอาล่ะดัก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  look at me dude อืม อืมมองพี่มองพี่ และเจ้าสิพบกับรักแท้ มองมาที่ข้าแล้วเจ้าจะพบกับรักแท้ว่ามันเป็นยังไง กับนี่ไอ้หนุ่มเอาวิ่งติดวิ่งติดวิ่งติดนี่วิ่งติดเอ้ยมันปิงปิงวะ
หายตัว
เออไปดักหน้าดักหน้า เอาไม่มองกูสักคนเลยมึงไม่มองกูได้ไงบังอาจเฉยเมยข้างั้นหรือ มานี่ไอ้หนุ่ม ไอ้นี่ ไอ้เหี้ยไม่โดนอะไรนั่นก็ได้วะ มานี่เพื่อน เอ๊ะ มาเข้ามาห้องนี้มาเข้ามาในห้องนี้ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ถือสเตฟานโนอย่าคิดว่ามีรูปปั้นทองวิ่งเร็วแล้วจะรอดเพราะกูวิ่งเร็วกว่ามึงไอ้น้อง เอาละเฮ้ยบนตรงนี้ใครเนี่ย เฮ้ย แม่สาวนมใหญ่ What's up แม่สาวนมใหญ่ What's up แม่สาวนมใหญ่ มึงมานี่เลย กูขอแดกนมมึงหน่อยแล้วกันเรียบร้อย เฮียเลโก้มีนมกูเลยจะเชื่อ นี่มันยุคไหนวะเนี่ย ยุคเลโก้มีนมแล้วนี่อะไรเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ยมึงอยู่ปะเนี่ย เอา เออช่างมันแล้วกันเอามึงไปเกิดใหม่ซะไปเกิดใหม่ไป <laughs> อะไรวะ ตรงนั้นตรงนั้นโอ้โหเร็วเกินเร็วเกิน เออ I can't stop I can't stop มันไวเกินกูมองไม่ออก เอาละแถวเนี้ย ตรงไหนวะนี่ไง เอาไม่มองกูอีกไอ้ยันนี่ มึงกลับมานี่ไม่มองกูงั้นเหรอ บังอาจไม่มองกู มึงต้องมองกูเข้าใจไหม มึงต้องมองกู ต้องมองกูไอ้เหี้ยเหลือ20 วิ หยุดนี่หยุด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 เดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ไอ้ไก่ ไอ้เจี๊ยบไอ้เจี๊ยบ อะไรวะ นี่นี่นี่ ไอ้นี่ก็ไม่นี่20 วิ20 วิ20 วิอ๋อเอาค้างค้างเอาอะไรเนี่ยเอา what the fuck เอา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  เอาเอาเอาเป็นอะไรเนี่ยเอา เอาย่ำอยู่กับที่เอาเป็นคนย่ำอยู่กับที่ไอ้นั่นก็เหมือนกันไอ้อะไรของมันเนี่ย มันเกิดที่อะไรขึ้นเนี่ย กูผิวปากใส่จนแบบอะไรของพวกมึง What the fuck มาละ เนี่ยคือทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าโกโจเนี่ยเขาเป็นคนใช้ไสยเวทอ่ะเขามีไสยเวทลับไสยเวทหนึ่งก็คือ แปลงร่างตัวเองนะเปลี่ยนร่างตัวเองกลายเป็นปีศาจตีพ่อตีแม่อย่างนี้นะครับใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหมแมว ใช่ไหมไอ้แมวเอายืนนิ่งยืนนิ่งก็สวยสิเอาขยับแล้วขยับไปตอนนี้มานี่ไอ้หนุ่ม แอล ไอ้แมวกลับมานี่ไอ้แมวกลับมานี่ไอ้แมวไอ้แมวกลับมานี่ เฮ้ยจะไปไหน มึงเจอโกโจ มึงเจอกู ใช้ไสยเวท อยู่นิ่งๆดิไอ้ที่นี่แม่งวิ่งอยู่นั่นแหละ ก็ไม่ได้ แหนกสักหน่อยเรียบร้อยตายหา มันมีคนทางนี้นะคนหนึ่ง นี่เสียงเดินเสียงเดิน เหนื่อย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 แล้วเหนื่อยแล้ว มึงเจอโกโจร่างตีพ่อตีแม่ ลูกแกมี <laughs> มึงเจอกูมึงอันนี้คือโกโจร่างตีพ่อตีแม่นี่อันนี้คือร่างชิวฟอร์มครับคือโกโจจริงๆเขาจะไม่ตายนะเขาจะใช้ร่างนี่แหละสู้สุคุนะตอนท้ายก็คือแบบที่เห็นแม่งขาดครึ่งนี่คือมันกำลังฟื้นตัวใหม่ ใช่ไหมไอ้ขาวมึงหัวขาวกูเลยเนี่ยลูกหลานโกโจปะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยกลับมาเนี่ยมึงกลับมามึงกลับมาเนี่ยหยุดวิ่งจะหนีไปไหนไอ้สัส กลับมาไอ้หนุ่มจะตายแล้วงั้นเหรอ อ้าวเหนื่อย อ้าวชาติมัน ทำเหี้ยอะไรมึงเล่นตลกว่าไงฮะไอ้สัตว์ มึงคิดว่ากูตลกกับมึงเหรอมึงรู้ไหมกูใครโกโจนี่โกโจตัวจริง โกโจตัวจริงที่ใครๆก็ชอบโอ้โห แต่กูนะถ้าโกโจเป็นอย่างงี้เนี่ยกูวิ่งอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยชาวลิง เฮ้ยดูด เฮ้ยดูดแม่งวิ่งไปนู่นแล้วกูว่าจะให้มันมองมันหน่อยใช่ไหมไอ้นี่ไหวตัวทัน อ้าวไอ้นี่มองเต็มๆไอ้นี่มองเต็มๆเป็นไงล่ะทนความหล่อโกโจไม่ได้แต่วิ่งไม่ออกเลยทีเดียวเป็นไง <laughs> มองหน้าแม่งกี่ทีก็คือทุกทีเลย ไอ้นี่ต้องไปไกลๆเลย โอ้ไอ้คนนี้มันรู้ไอ้เหี้ย ไอ้นี่แม่งฉลาด มันฉลาดเป็นกรด มึงฉลาดเป็นกรดเหรอมึงเจอวิ่งจากหน้าปักสวย อ้าวเหนื่อยเรียบร้อยมึงไม่รอดแล้วล่ะไม่รอดแล้วล่ะไอ้หน้ายิ้ม ไม่รอดแล้วนะยิ้ม ไปยิ้มต่อชาติหน้าเพื่อนเรียบร้อย เอาละเหลือแต่แค่นั้น มานี่มึงเจอโกโจเวอร์ชันตีพ่อตีแม่กูติดอะไรเนี่ย ไอ้หนุ่มคนนี้ต้องไปดักหน้ามันต้องไปดักมัน เอ๊ะทำมาเป็นรู้ไอ้นี่ มึงรู้ดีงั้นเหรองั้นกูวิ่งมาทางนี้ก็ได้ ไอ้นี่แม่งรู้ไอ้เหี้ยเอ้ย กูจะข้ามได้ไหมเนี่ย
หายตัว
มึงอยู่นี่ กลับมาเนี่ย มึงกลับมาถือหาพ่อมึงไอ้สเตฟานโนกลับมาเนี่ย เฮ้ย ไหนละเอาเหี้ยหาย ตรงนั้น
หายตัว
มันก็วิ่งเนี่ยโอ๊ยติดอะไรเนี่ย เราต้องดักต้องให้มัน มองเราให้ได้ ด้วยไหม
หายตัว
Come on dude โกโจไม่แพ้นะเว้ยเพราะกูมี ชอสกิ มูราสกิ ชอสกิ มึงกลับมาดิ ไอ้เหี้ยแม่งถือรูปปั้นไอ้สัส ชอสกิ มูราสกิกูเหนื่อย มีครบ stamina
หายตัว
มันฮิวมึงหยุด stop ปุ นาโนฮิวโอ้โหแม่งยังจะฮิวทันให้ตาสีกว่ากูจะทำอะไรได้มันช้าเหลือเกินไอ้นิวมึงกลับมาดิมึงกลับมาดิ จะตายแล้วจะตายแล้วกลับมา กลับมา ฮิวฮิว no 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 ฮิว no ฮิว ไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่กลับมาดิ มึงไม่รอดหรอกไอ้เวร ผมไล่เป็นชั่วโมงไอ้เหี้ย สุดท้ายแกก็แพ้ฉันนะ เพราะว่าฉันคือโกโจซาโตรุ เวอร์ชันตีพ่อตีแม่ โอ้โห สภาพเหี้ย